อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
คุณครูนาเดียนะคะ
ครูรอกิยะห์ค่ะ
ค่ะ อ่า เรามาพบกันในวันพุธนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้เรื่อง
เรื่องชุมชนน่าอยู่ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะเข้าบทเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปขอดูอาก่อนเข้าเรียนกันค่ะ
ค่ะ
มาฮาซา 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 ฮาซา ยะดุน นี่คือมือ นี่คือมือ นี่คือมือที่อัลลอฮ์ให้มา นี่มือซ้าย นี่มือขวา สองมือเอาไว้ขอดุอา ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมัน วัรซุกนีฟะฮมา อามีน โอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อามีน
ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องชุมชนน่าอยู่นะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับหน้าที่และกิจกรรมในชุมชนนะคะ เด็กๆ ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะ คุณครูมีกลอนสำหรับค่ะ
มาฝากเด็กๆค่ะ ค่ะ ก่อนเกี่ยวกับอะไรคะครูรอ
เกี่ยวกับบ้านเรือนเคียงกันค่ะ
อ่า เดี๋ยวเด็กๆฟังได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ บ้านเรือนเคียงกันทุกวันพบหน้ารู้จักกันมา เพราะบ้านใกล้กันเพื่อนบ้านแสนดีมีน้ำใจช่วยเหลืออบอุ่นใจทุกเมื่อเพื่อนบ้านช่วยเหลือกัน ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกรบ้านเรือนเคียงกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับบ้านนะคะที่อยู่อาศัยด้วยกันเยอะๆอะค่ะ บ้านที่ติดกันอยู่อาศัยด้วยกันเยอะๆ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมเอ่ย
อ่าเด็กๆตอบคำถามครูเดียได้ไหมเอ่ย
อ่า ค่ะ
บ้านที่อยู่รวมกันมากมายหลายๆหลังเนี่ยค่ะ เราเรียกว่าอะไรเอ่ย
อ่า เราเรียกว่าชุมชนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราเคยสงสัยไหมคะว่าในชุมชนเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรในชุมชนบ้าง อ่า
นั่นน่ะสิ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ถ้าคุณครู ถ้าไม่ใช่ในยุคนี้นะคะ ก็จะมีเด็กๆออกมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน อย่างเช่น วันเด็กนะคะ
อ่าวันเด็ก
แต่ตอนนี้ค่ะ เนื่องจากด้วยสถานการณ์โควิด เราไม่สามารถมารวมตัวกันได้ค่ะ อย่างบ้านชุมชนบ้านครูเดียตอนนี้ทำอะไรกันบ้างคะ
อ่า ตอนนี้ในสถานการณ์โควิดนะคะ บ้านอ่า
ค่ะ
ชุมชนของครูเดียนะคะ ก็จะมีการทำอาหารนะคะ ร่วมให้กับคนที่กักตัวนะคะ
ค่ะ
อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆนะคะ เคยไปร่วมกิจกรรมอะไรกับชุมชนบ้างคะ
ค่ะ เด็กๆหลายคนคงได้ร่วมกิจกรรมวันเด็กแน่ๆเลยค่ะครูรออ่าวันเด็กในชุมชนนะคะอ่าแล้วก็ครูเดียเห็นชุมชนอย่างเช่นชุมชนที่ติดคลองลำคลองอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีอ่าวันอนุรักษ์คูคลองที่ครูเดียเคยเห็นนะคะเขาก็จะมาช่วยกันรณรงค์เก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่ออนุรักษ์คูคลองไว้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ หรือบางชุมชนที่จะอาจจะมีลานกีฬา เด็กๆก็อาจจะออกไปร่วมกันออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเพื่อให้อ่าชุมชนของเราน่าอยู่นะคะแล้วก็
ค่ะ
อ่าทุกคนนะคะเป็นมิตรกันนะคะค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะคุณครูจะมีภาพนะคะมาให้เด็กๆดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเริ่มจากที่ภาพแรกเลยนะคะจะเป็นภาพนี้เอ่
อืม
ย เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าเป็นภาพอะไรอ่า
ค่ะก็
เป็นภาพเกี่ยวกับอ่าคนนะคะมาละหมาดกัน
มา มาละหมาดร่วมกันนะคะ
อ่าเห็นได้ว่าอ่าเว้นระยะห่างด้วยอ่า
ใช่ค่ะ เป็น
ต่อไปนะคะเป็นภาพที่สองนะคะครูรออ่าเป็นืภาพอะไรเอ่ย
อ ม เห็นไหมคะเด็กๆกำลังภาพในภาพนะคะกำลังช่วยกันเก็บขยะค่ะ
ค่ะทุกคนดูตั้งใจจะเก็บขยะมากเลย
ค่ะเพื่อชุมชนที่สะอาดนะคะ
ค่ะภาพต่อไปนะคะเด็กๆอ่า
อ่า เด็กๆกำลังมาออกกำลังกายกันเล่นกีฬากันค่ะ แล้วเด็กๆก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย
อ่าต่อไปนะคะ
อันต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในชุมชนเขาจะทำ กำลังร่วมกันทำสินค้า โอท็อป ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสานนะคะ
ค่ะ
โอ้โห น่าใช้มากเลยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะภาพสุดท้ายค่ะ อ่าเด็กๆตอบได้ไหมเอ่ยเป็นภาพอะไรกัน
อืม น่าสนุกมากเลยค่ะ กำลังช่วยกันรดน้ำต้นไม้นะคะ อาจจะทำเป็นผักแบบว่าออร์แกนิกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ปลอดสารพิษค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าเป็นผักอ่า พืชผักสวนครัวนะคะเพื่อที่เก็บไปทำกับข้าวได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูสารานิทัศน์กันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาถึงสารานิทัศน์กันนะคะสารานิทัศน์นี้นะคะเป็นอ่าเป็นชุมชนนะคะมีทั้งวัดนะคะทั้งโรงเรียนทั้งมัสยิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าภาพที่คุณครูให้ดูไปเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราจะนำมาแปะกันนะคะอ่าเริ่มจากภาพแรกคือภาพ ละหมาดนั่นเองนะคะอ่าแปะลงไปเลยว่ากิจกรรมที่เราทำกันในชุมชนนะคะมีการละหมาดร่วมกันนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า
อ่าแล้วก็ต่อไปนะคะเป็นภาพ ช่วยกันเก็บขยะนะคะ
เก็บขยะค่ะ
อ่าเก็บขยะเพื่อให้ชุมชน
เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะ
อ่าเพื่อให้ชุมชนน่าอยู่นะคะค่ะแล้วต่อไปนะคะกิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรม อ่าเล่นออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายค่ะ ที่ลานกีฬา
ค่ะ อันนี้เราก็จะพบเห็นกันอยู่ในทุกชุมชนเลยนะคะ
อ่า
ค่ะต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมสินค้านะคะโอท็อปนะคะ
สินค้าโอท็อปค่ะ
ค่ะ ว่าแต่ละชุมชนของเรานะคะมีสินค้าที่ขึ้นชื่ออะไรบ้างนะคะอ่าเพื่อหารายได้ให้ชุมชนของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะและต่อไปนะคะภาพสุดท้ายนี้นะคะเป็นอ่าช่วยการปลูกผักนะคะพืชผักต่างๆนะคะค่ะเพื่อที่ให้ชุมชนของเราน่าอยู่นะคะแล้วก็มีอากาศที่ดีนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาร่วมกันสรุปกันหน่อยนะคะครูเดีย
ค่ะ
กันทุกคนในชุมชนนะคะก็จะเป็นเปรียบเสมือนส่วนหนึ่งในชุมชนนะคะเด็กๆเห็นไหมคะตามรูปภาพนะคะทุกคนสามารถมีส่วนร่วมช่วยกันได้ค่ะ
ค่ะทำให้ชุมชนนะคะน่าอยู่กันมากขึ้นนะคะแล้วก็คนในชุมชนนะคะสนิทกันมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะครูรอค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าการที่มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็อาจจะเป็นการสร้างมิตรภาพทำให้ชุมชนเราน่าอยู่ค่ะ
อา ใช่ค่ะอืมเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในกิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมอ่า
เคลื่อนไหวและจังหวะค่ะครูเดียค่ะ
เคลื่อนไหว ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายและจังหวะนะคะ โดยนะคะวันนี้เด็กๆจะเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมกับอุปกรณ์นะคะ โดยเด็กๆนะคะจะมีลูกบอลขนาดเล็กคนละหนึ่งลูกนะคะ ให้เด็กๆนะคะเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมกับลูกบอลขนาดเล็กตามจินตนาการตามเสียงการเคาะของคุณครูนะคะ เมื่อหยุดเคาะให้เด็กๆแลกลูกบอลขนาดเล็กกับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ แล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยอ่าก็จบลงไปแล้วนะคะกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เด็กๆนะคะสามารถนำกิจกรรมนะคะไปร่วมทำกับที่บ้านได้เลยนะคะเอาละค่ะและกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลากันไปด้วยกับคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์แล้วมาพบกันใหม่นะคะ